สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่มาอัปเดตให้พี่น้องฟัง <laughs> เอ้ย เฮ้ย ว่าบ่ถืก ว่าบ่ถืก เอาไหม สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวบอยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้ หลังจากที่บ่าวบอยคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หน่อไม้กิมซุงครับ หน่อไม้ปลูกมีกอเดียวได้กินหมดปีพี่น้อง พี่สี <laughs> ได้กินหมดปี หลังจากที่ว่าบ่าวบอยตัดแหนงน้อยๆออกนะครับ กับพี่สีคลิปก่อนหน้านะครับผม นี่เบิ่งพี่น้อง ปรุงใหม่เหรอครับ คุณครับผม เอ้ย เบิ่งแน่ โพดโพ เบิ่งครับผมพี่น้อง อุ้ย เบิ่งแน่ครับ เบิ่งหน่อนี่พี่น้อง หน่อที่ว่าอันอยู่ในคลิปก่อนหน้านะครับผม อุ้ย หน่อนี่ครับ น่าจะ 3 มื้อ น่าจะ 3 มื้อแหละ ปาด หน่อนี่ แกงอิ่ม คุณครับผม โอ้ย เกิดมีแต่หน่อใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะกอก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเก็บครับผม
นี่กำลังตุ่มอยู่นี่
ฮะ
นี่มันกำลังตุ่ม
นี่กำลังตุ่มขึ้นอีกครับ นี่ นี่บักหลายเลยพี่น้อง คุณน่ะ อุ้ย อีพอเราหดน้ำบ่นี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หน่อนี่ ปาด สูงยาวขาวอาดลาด ปะหน่อนั่นเด้ ขึ้นแล้วบ่ เอาหน่อนี่มันก็ขึ้นเหี่ยวแบบนี้วะ
เออ
เนาะ
ก็คือเหี่ยวสิตัวบ่ดี
บ่ ตอนแรก บ่ ตอนแรกมันขาวๆเด้
เออ ขาวๆแค่นี้
ตอนแรกมันขาวๆ
เออ ไปตัดออกจำ
แต่ว่าหน่อนี่ อู้ แบบใหญ่เลย หมกขายบ่คู่กันครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเก็บนำกันครับผม ก็แล้วได้นี่ ปอกหน่อไม้
มื้อนี้ได้จักโล ได้ตัดออกหมดเลย
ได้โล 8 ขีด
สองคนบ่
แม่น
เอาที่ว่าส่งเนาะให้เราเดียวนี่นะ
แม่น
อ๋อ
โล 8 ขีด ผมปอก นั่งปอกตั้งแต่ผมมาพุ่นเด้นี่ ฮักก็แล้วนั่น
โอ้ย แล้ว เอาไปหลาย
เอ้า
จังได๋
ไป
มาฮอดไปเฮ็ดอีหยังนี่
เอ้า ก็เฮ็ดปอกนั่งปอกหน่อไม้อีหลีแหละ
โอ้ย สิปอกสา
เอาปอกผู้เดียวเนาะ
เพิ่นหนอม
ปอกผู้เดียว
ปอกแต่สิได้ถึงบ่หลาย
มันปอกคนเดียวไง เก็บเอาหมดเลยครับผมพี่น้อง
เอาจำๆเลย
สะออนเด้ สะออนล้น มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นว่า แม่ๆเพิ่นว่า พี่สี อัน มีหน่อไม้กิมซุงปลูกไว้กิน เพิ่นก็ยังหมั่นหาอันหน่อไม้ไฟป่าอยู่เนาะ เพิ่นบ่เมื่อยบ่ เพิ่นว่า
นี่เพิ่นได้กินอยู่แต่อยากขาย
พี่น้องบ่ต้องแปลก พี่น้องบ่ต้องแปลกใจครับ ฟังแต่ฉายามักเลาะครับผม สีมักเลาะ
ขอให้ได้เลาะ
ขอให้ได้เลาะเพิ่นว่า
ขอให้ได้เลาะ
เอ้ย หน่อบักใหญ่เลยหน่อใหญ่เอาเนี่ยมันสิขึ้นบ้อง จะบอกบ่หน่อใหญ่
เอาซะเนาะบ่เอาจังไดมันพอดีเลย
ปาด
จังไดล่ะ บ่เอาเสียมมา
เบิ่งมีด ปัด ปัดทางซ้าย
ได้เลยสั่น
บัดจัก เออนอนนี่ อุ้ย เด้ บื้อ ถือโชว์เนี่ย ปาด หน่อไม้อะไรจะเยอะใหญ่ขนาดนี้
เอาดอกคน ทำไมป้าก็เริ่มสิหดแล้วเนาะมาปลูกของสั่งมันเป็นแข็งๆไง
แม่นครับมันอันนี้
ฝนมันลง
ฝนบ่ตก
ฝนไม่ตก เริ่มสิหดแล้ว สิหา
เริ่มสิหดแบบใด
มันก็บ่ปรุงอย่างที่มันสิหด มันบ่มีให้เก็บอีก
พี่น้อง
หักจำๆเลย
มาด่วนมาด่วนๆนะครับผมพี่น้อง มาด่วนๆเลยเพิ่นก็เลยบอกไปเบิ่งหน่อไม้เพิ่นว่า ไปเบิ่งหน่อไม้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า จ้าจ้าจ้า
โอ้ ฮะ เออ
พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวมีดปาดเอาสองอันปาดจำๆเลย
อันนี้จงไว้ก่อนเนาะนี่เงานี่ นี่เงานี่ อึ๊บอึ๊บ โอ้พี่น้อง งามงามครับ อึ๊บ อึ๊บ มาฝ่าวๆอันใดก็บ่ได้เตรียมมาขากล้องบ่ได้เตรียมมาครับผมพี่น้องบ่คิดว่าสิได้มาถ่ายคลิปครับ พอดีเอื้อยเพิ่นบอกว่า ไปเบิ่งหน่อไม้ไปเบิ่งหน่อไม้มันใหญ่แล้วเพิ่นว่า อันเพิ่นสิเก็บมันนั่นนะครับ เออเราสิเอาไปเก็บหมกขายนะครับ เราก็เลยเอื้อนบ่าวบอย พอดีมาซื้อของน้ำเพิ่น <laughs> อุ้ย หน่อไม้กิมซุงมีไว้ก็ดีคือกันเด้ครับผมพี่น้องยามหน่อไม้ปลาเฮา เพิ่นบ่ทันได้ออกจั่งซี้เฮาก็พอได้หดน้ำหดหยังนะครับเพี้ยนเอา พอได้แกงหน่อไม้สดๆกินเด้ครับผมพี่น้อง อุ๊บ มดแดงไฟก็มี มดแดงไฟครับผมพี่น้อง อู้ย หน่อนี่ บ้านเฮากะซื้อกินดีเด้อครับผมพี่น้อง แนวอยากแนวกินก็พอได้ <laughs> เตรียมกะต่าเลยพี่น้อง เพิ่นเปิดร้านขายของ เพิ่นก็มีกับข้าวกับน้ำจั่งซี้นะครับ ก็เพิ่นเฮ็ดขายยามมื้อเช้าแต่ดึกนะครับ บางคนก็เพิ่นก็มาเบิ่งไปวัดไปเอาซื้อแนวกินไปอยากไปวัดจั่งซี้นะครับ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปหาเลาะนำหมู่บัดนี้ครับ แล้วเวียกเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปเลาะ <laughs> บ่าวบอยคือเก่า อันนี้หักออก เพิ่นใส่กะต่าบ่ได้ครับ สงสัยเพิ่นติดลูกค้าครับ ลูกค้ามาซื้อน้ำปั่นมาจักครับผมพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงปั่นน้ำจุ๊บๆ ฮึบ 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 หมดแล้ว หมดแล้ว หน่อนี่นะครับ ครับผม พี่น้องครับ ก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ เก็บเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เสียตีออกเมือแล้วเด้อครับผมพี่น้อง หน่อไม้ปลูกก็พอได้กินครับ มีกอเดียวพี่น้อง ออกดีๆ ยามเพิ่นช่วงที่เพิ่นเป็นหน่อหน้าฝนนะครับผม หน่อใหญ่กว่านี้ครับผมพี่น้อง หน่อเดียวแกงก็บ่หมดครับ เพิ่นว่าหน่อเพิ่นนี่ เอ้ย มีแต่ลำใหญ่ๆ สังเกตเบิ่งลำเพิ่นครับผมพี่น้อง ลำใหญ่ สังเกตเบิ่งลำหน่อไม้เพิ่นบักใหญ่หนึ่งครับผมพี่น้อง อันนี้หน้าแล้ง หน้าแล้งเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าหดน้ำดีๆ แฮ่งได้กินหน่อครับ ถ้าหดน้ำดีๆ เพิ่นจะได้กินหน่อแบบนี้ตลอดเลยครับ ช่วงวังก่อนแรกๆ นะครับ เอื้อยเพิ่นบ่ได้หดน้ำแล้วก็ถาง ปล่อยให้มันหกนะครับผม เพิ่นก็บ่ได้เอาน้ำเอาหยังมารด วันนี้เพิ่นก็ออกมีแต่เป็นแหนงแบบนี้นะครับ เป็นแหนง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ให้ความฮักความแพงครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่แดนดินอีสาน สามีอีสานพาเลาะด้วยครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขคนนะครับ สวัสดีครับ